ท่าทีของนายพลจางยู่เสียเนี่ยการเปิดเผย speech ของแต่ละคนเนี่ยเริ่มมาวิพากษ์วิจารณ์สีจิ้นผิงว่าเขาคุมอำนาจเกินไปอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าสีจิ้นผิงหมดอำนาจและข่าวลืออย่างที่บอกว่าป่วยเป็นโรคหัวใจ หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจกันเรียบร้อยหลังจากตกลงกันแล้วเนี่ยสีจิ้นผิงก็ถูกบีบหมดนะจะเห็นว่าผ่านมามีการโยกย้ายแต่งตั้งปลดกันไปเยอะแยะแล้วก็ฝ่ายการเมืองหลายคนก็ถูกหายไปจากเวทีคนเหล่านี้ก็ก็เป็นคนที่สนับสนุนสีทั้งนั้น เขากล้าเถียงอะเถียงสีจิ้นผิงซึ่งสีจิ้นผิงไม่พอใจแต่ว่าหลายสิ่งที่เขาทำเนี่ยกลายเป็นสิ่งถูกต้องเช่นสีจิ้นผิงสั่งปิดเมืองล็อกดาวน์ตอนโควิดเขาไม่เห็นด้วยนะเขาค้านเลยเขาเนี่ยเป็นคนดำเนินโครงการที่ลดสัดส่วนของประชากรที่ต่ำกว่าเขตความยากจนเนี่ยหลี่เค่อเฉียงเป็นคนทำแผนนี้นะครับแต่ว่าสีจิ้นผิงไม่ชอบใจเพราะเขาค้านเพราะงั้นการตายของเขาเนี่ยมันมีเลสไน
ครับ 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 ดีบีซัวเถา สวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ศาสตราจารย์พลโทดรสมชายวิรุฬผลก็ให้เกียรติกับรายการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราก็อยากจะคุยกันเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนนะฮะ หลายๆครั้งเราคุยกับตะวันออกกลางเยอะวันนี้ขอเปลี่ยน ทิศทางมาที่ประเทศจีน ด้วยเพราะว่าเหตุผลนี่ก็คือว่าประเทศจีนตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ไหมในด้านนโยบายของจีน โดยเฉพาะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอนนี้ก็ไม่ได้ไปประชุมบริกนะฮะ แล้วก็ออกงานน้อยมาก ออกอยู่นะครับ ยังออกอยู่ยังเห็นอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีอะไรผิดปกติในการที่จะออกมาสื่อมาพูดมาสัมภาษณ์อะไรนี่ค่อนข้างจะไม่มีเลย ผมก็เลยสงสัยหลายครั้งแล้วฮะ เผื่อถามเพื่อนคนจีนเขาก็บอกว่ามีข่าวลือนะ มีข่าวลือนะ นู่นนี่นั่นนะ แต่ผมไม่กล้าพูดหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าความจริงเป็นอะไร เราก็เลยบอกว่าเอางั้นเรามาฟังข่าวกันที่พอจะ ฟังและเชื่อถือได้จากอาจารย์สมชายว่า ข่าวจริงๆแล้วมันคืออะไรครับอาจารย์เชิญครับ
ครับ ก็ต้องต้องเรียนคุณธานีไว้ก่อนว่าประเด็นแรกผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนนะ
ครับ
แต่ว่าผมเป็นนักศึกษาเรื่องยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ครับซึ่งจีนนี่ก็เป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของเขา
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลง ศูนย์อำนาจของเขาขึ้นมาเนี่ยนโยบายก็อาจจะเปลี่ยน แล้วก็ยุทธศาสตร์ก็อาจจะเปลี่ยนอาจจะมีผลกระทบไปทั้งกระดานนะครับอันนี้ต้องต้องเรียนเพื่อเข้าใจทีนี้ การหาข้อมูลของผมในการวิเคราะห์เนี่ย ก็เริ่มต้องสารภาพเลยว่าเริ่มจากข่าวลือก่อน นะ
ฮะ
ข่าวลือแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด จากข่าวลือก็ตามด้วยข่าวปล่อย มันจะมีการปล่อยข่าวออกมานะครับเช่นคำปราศัยตรงนั้นตรงนี้หรือมีคลิปนั้นคลิปนี้ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบาย
อืม
แล้วอันที่สามก็คือ ข่าวทางการ ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องนั้นโดยตรง แต่เป็นการแต่งตั้งโยกย้ายหลายอย่าง ซึ่งซึ่งนำมาประกอบการพิจารณา เพราะว่าถ้ารอประกาศเป็นทางการ สมมุติว่า เวลานี้สมมุติจะจำคุกสีจิ้นผิงเงี้ยโอ้กว่าจะประกาศเนี่ยมันนาน
อืม
หรือว่า House arrest ซึ่งมันก็ลือลือกันมานานแล้ว
อืม
ก็ยังไม่มี
อืม
นะครับ
อืม
โอเค ทีนี้เริ่มจากข่าวลือก่อน ข่าวลือว่าอย่างที่ที่บอกอะสีจิ้นผิงถูก House arrest แต่มันก็ไม่มีไม่มีมูลตรงนั้นนะครับ
อืม
เราก็เอเราก็สงสัยแล้วอันนี้มันลือยังไง เพราะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสีจิ้นผิงยังไปประชุมที่คาซัคสถานเลยประชุมสโกนะครับเดินทางไป
ครับ
โอเค ทีนี้จากกรณีตรงนั้นเนี่ย มันก็มีข่าวข่าวทั้งลือและก็ข่าวข่าวจริงบางส่วนที่ผสมผสานกัน นั่นก็คือมาดามสีนะครับ
อืม
เธอเดินทางไปที่ซินเกียง
ครับ
แล้วก็ไปพบไปพบกับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่ซินเกียง ซึ่งเป็นคนชานตงเหมือนกับเธอนะครับเป็นเพื่อนกัน
อือฮึ อืม
แล้วก็มีการไปไปเยี่ยมที่ด่านที่จะเข้าแดนคาซัคสถาน
อืม
ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ประธานาธิบดีสีจะเดินทางไปประชุมที่คาซัคสถาน สุดท้ายก็ความก็มาแตกว่าเธอเตรียมแผนที่จะหนีออกไปทางผ่านช่องนั้นเพื่อไปไปสมทบกับประธานาธิบดีสีเมื่อเมื่อไปประชุมคาซัคสถาน
อืม
แต่ความมันแตกก่อน
อืม
แต่ข้อข้อมูลหรือข่าวลืออันนี้มันก็ออกมาสองนัยยะ
อืม
อีกนัยยะนึงก็กล่าวหา ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวระหว่างเธอกับมาดามเนี่ยกับเลขาธิการพรรค
อืม
ที่ที่ซินเจียง แต่ความจริงที่ปรากฏเกิดขึ้นก็คือว่าได้มีการสั่งย้าย
อืม อืม
เลขาธิการพรรคซินเกียงคนนั้นนะมาประจำที่ปักกิ่ง
อืม
แล้วก็ยังไม่แต่งตั้งตำแหน่งอะไรเลย
อืม
แล้วตั้งคนอื่นไปแทนละ อันนี้ก็เลยมองได้ว่า
อืม
เออไอ้ที่ไปดูไปอะไรเนี่ยมันก็มันก็น่าน่าจับตาเนาะนั่นประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็มีข่าวลือในระยะใกล้ๆนี้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจอย่างร้ายแรง
อืม
ออกฐานะไม่ค่อยได้นะครับ
อืม
แล้วข้อมูลนี้ก็ถูกข่าวปล่อยให้ทางสื่อรัสเซียรับทราบ
อืม
รัสเซียก็เลยมีการออกข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้เพราะว่ามันจะมีผลกระทบถ้าเปลี่ยนตัวนะยังไงก็ตาม ทีนี้ไอ้ที่ชัดเจนที่สุดที่ว่ามันน่าจะสีน่าจะถูกยึดอำนาจแน่ก็คือการที่คณะกรรมการโปลิตบูโรเนี่ยยี่สิบห้าท่านเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการตัดสินใจและคณะกรรมการประสานงานที่เรียกว่า
ครับ อืม
decision making and coordination ขึ้นมาคุมสีอีกทีหนึ่งอ้าวตรงนี้ชัดสิ
อืม
อันนี้ตั้งเป็นทางการใช่ไหมอันนี้ก็ชัดแล้วว่าแสดงว่าสีไม่ได้รับความไว้วางใจพอละเอามาคุม
อืม อืม
ทีนี้สาเหตุที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่ามันต้องย้อนกลับไปสองเรื่องนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้ง ขึ้นกันขึ้นเนี่ยก็คือกรณีคุณธานีคงจำได้ดีที่มีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ประมาณปีมั้งปีที่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีการมีการหิ้วท่านหูจินเทาออกไปจากที่ประชุม
ครับ
คงจำได้ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบเหมือนกันกระเทือน เพราะว่ามันดูเหมือนว่าสีจิ้นผิงลุแก่อำนาจทีเดียวไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสของพรรคขณะเดียวกันก็มีข่าวข่าวปล่อยมาเหมือนกันว่าหูจินเทาเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับพวกเรียกว่าพวกธนาคารสากลหรือพวกไซออนิสต์ที่คุมการเงินที่มีแกนกลไกอยู่ทั่วโลก
อืม
เพราะงั้นเอาใจฝักใฝ่ทางตะวันตก
อืม
เรื่องนี้สีก็เลยเลยเลยต้องจัดการนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าจริงไม่จริงนะ
อืม
แต่ว่ามันมันมันเป็นข้อพิจารณา
อืม
จากจุดนั้นเนี่ยหูจินเทาซึ่งดูเหมือนไร้น้ำยาเนาะมีคนแก่คนหนึ่งอายุก็แปดสิบสี่แล้ว
อืม อืม
ก็หายเงียบไป แล้วเมื่อไม่นานนี้มันมีข่าวลือด้วยซ้ำว่าเสียชีวิตซึ่งไม่จริง
อืม
นะครับ ปรากฏว่าท่านก็ไปเดินงานดิท่านไม่ได้อยู่เฉยนะ
ครับ
เดินงานก็คือไปปลุกระดมพวกเขาเรียก elder เอ่อ party member ก็คือสมาชิกอาวุโสของพรรค
อือฮึ
ซึ่งก็จะมีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งกรรมการพรรคซึ่งมีสามร้อยแปดสิบคน และกรรมการกลางพรรคก็จะไปเลือกโปลิสบูโรนะครับอีกยี่สิบห้าคนแล้วเลือก
อือฮึ อือฮึ
เพราะงั้นอันนี้ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าสุดท้ายคณะกรรมการโปลิสบูโรในในปัจจุบันเนี่ยก็มีมติตั้งกรรมการที่มาคุมสีจิ้นผิงอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้ว ไม่ใช่เรื่องลือ แล้วก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวการประชุมว่าสีจะไปพบกับทรัมป์ที่อังกฤษถูกไหมครับ
อืมๆ ครับ
สืบเนื่องจากการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งการประชุมที่ที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะก็ให้เหอลี่เฟิงนะครับไปประชุมคือรองนายก
อือฮึ
ครับ
อืม
แทนที่จะให้หลี่เฉียงแต่กลายเป็นเหอลี่ฝงนะครับทีนี้การประชุมที่ลอนดอนตอนแรกก็มีข่าวว่าสีจะไปเราก็ยังเคยคุยกันว่าเอ๊ะถ้าถูก house arrest ตามข่าวลือจะไปได้ยังไงใช่ไหม
อืม อืม
ก็ไปไม่ได้อยู่แล้วก็ปรากฏว่าสีก็ไม่ได้ไปจริงๆก็ให้เหอลี่เฟิงเนี่ยไปประชุมแล้วมันก็มีข้อตกลงกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยทรัมป์ดีอกดีใจมากครับแล้วทรัมป์ก็ออกมาแพรมแต่ว่าเขายังไม่ให้ประกาศนั่นก็คือเขาบอกว่าทรัมป์บอกว่าเราจะ
อืม อืม
open จีนจะเปิดประเทศจีนแหละเราจะทำเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูข้อตกลงซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะพูดกันตรงนั้นแต่ว่ามาดูก่อนว่าเบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงที่มีการเดินงานกันเนี่ยอันนี้ก็จะมีทั้งข่าวลือข่าวปล่อยและข่าวจริงนะครับ
อืม ครับ
ก็คือในกองทัพเนี่ยผู้ที่เป็นมือขวาที่คุมกองทัพของสีจิ้นผิงก็คือนายพลชางยู่เสียนะฮะนายพลชางยู่เสียชางยู่เสียเนี่ยเออก็เติบโตมาในกองทัพอ่ะแล้วครอบครัวก็ก็เป็นเป็นพ่อเพื่อก็เป็นทหารมาเพราะงั้นเขาก็มีความคุ้นเคยมีความเข้าใจในกองทัพ
อืม
พี แอล เอ อย่างดีสีจิ้นผิงก็ไว้ใจคนนี้ก็ตั้งขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ทีนี้จะโยกย้ายแต่งตั้งทหารอะไรก็ต้องต้องฟังคนนี้ใช่ไหม ก็พยายามแม้กระทั่งตอนหลังผู้บัญชาการหน่วยรักษาความมั่นคงที่จะมาดูแลประธานาธิบดีนี่ก็ก็ต้องถามจางยู่เสียนี่แหละครับ จางยู่เสียก็ก็ให้คำแนะนำไป เอ่อคนนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญเพราะอะไรเพราะว่า คุมกองทัพอ่ะใช่ไหมคุมกองทัพถึงแม้ว่าสีจะเป็นกรรมการโปลิสบูโรเป็นกรรมการกรรมาธิการ เอ่อด้านทหารใช่ไหมซึ่งซึ่งก็เป็นตำแหน่งสำคัญเออ
ถูกครับถูกครับ ครับ
แต่แต่ว่าไอ้ตัวผบ.สูงสุดเนี่ยเนื่องจากเขาการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันคนของเขาทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แล้วสีตอนแรกก็ไว้วางใจก็ให้เขาตั้ง
ครับ
จนกระทั่งต่อมาสีเริ่มไม่ไว้วางใจจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเหมือนกันจะเปลี่ยนไม่ทันไปต่ออายุให้เขาด้วยเพราะจริงเขาต้องเกษียณอายุเจ็ดสิบ
ครับ
ต่อให้มาเขาตอนนี้เขาก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ
คนเนี้ย ซึ่งมีท่าทีก็คือจากการเปิดเผยสปีดของแต่ละคนเนี่ยคนนี้ก็เริ่มมาวิพากษ์วิจารณ์สีจิ้นผิงว่าเขา ที่ผิดนะที่ไปรับการโปรโมทที่ต่ออายุ นะครับแล้วก็วิจารณ์ว่าคล้ายๆว่า
อืม
สีคุมอำนาจเกินไปอ่ะคือคือ
ครับ
มันผิดวัตถุประสงค์ ทั้งหลาย เพราะงั้นแล้วก็เลยเลยเลยเริ่มคนมีคนออกมาสปีดในการประชุมพรรค ในการวิพากษ์วิจารณ์สีกันหลายคนซึ่งถ้าถ้าสีไม่ไม่ลดไม่ถูกลดทอนอำนาจเนี่ย คงไม่มีใครกล้ามาพูด และไอ้คณะกรรมการที่บอกว่าตัดสินใจและประสานงานเนี่ยสีก็ถูกบังคับให้เป็นคนไปแถลงเองนะเป็นคนประกาศเอง
ครับ อือครับ
อ่าซึ่งซึ่งประกาศเอาเอาคณะกรรมการที่มาคุมตัวอีกทีเนี่ยมันก็ขมขื่นอยู่เหมือนกันนะเพราะงั้นเอ่อในในเรื่องนี้มันก็เริ่มเริ่มมีความ เป็นไปได้หรือความเป็นจริงเพราะงั้นมีตัวเล่นอยู่สามตัวที่เป็นตัวสำคัญ นะครับตัวหนึ่งก็คือเนี่ยแหละที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมก็คือจางยู่เสียนะนายพลจางยู่เสียเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นตัวเป็นผู้คุมกองทัพนะครับอีกสองคนที่สำคัญก็คือหวนเจียเป่า หวนเจียเป่านี่โหเคยเป็นเขาเรียกเป็นผู้เหมือนกับเป็นผู้อำนวยการหรือประธานเป็น
ครับ
หัวหน้าสำนักงานประจำ ประธานาธิบดีซึ่งเป็นมาสามสมัยนะครับนายกนี่หลี่เค่อเฉียงหลังจากหลี่เค่อเฉียงก็เป็นหลี่เฉียงก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ไม่ครับเหวินเจียเป่าเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านั้นครับ
อันนั้นอาจจะอาจจะดำรงอีกตำแหน่งหนึ่งแต่ตำแหน่งของเขาเนี่ยเขารับใช้ประธานาธิบดีมาสามคนตั้งแต่เจียงจือหมินนะครับ
ครับ อาจจะก่อนเป็นนายกครับ
หูจินเทาแล้วก็สิ
ก่อน ก่อนเป็นนายก
ก่อนเป็นนายกโอเค
ครับ
แล้วก็หูจินเทาด้วยนะครับเขาเป็นถึงสามสมัยทีเดียวเขาก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่อายุก็ก็แปดสิบสี่แล้วนะก็อายุมาก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ก็มี หวนเจียเป่า ร่วมกับหูจินเทาแล้วก็นายพลจางชางยู่เสียนะครับร่วมมือกันแล้วเนี่ยคุมคุมอำนาจทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนเนี้ยไอ้รูปที่จะเป็นข่าวลือข่าวอะไรมันเริ่มเป็นจริงก็มีคนเอาคลิปมาให้ผมดูด้วยว่า
ครับ
ท่าทีของเอานายพลจางยู่เสียเนี่ยเป็นยังไงตอนประชุมสองครั้งที่แตกต่างกันประชุมครั้งแรกเนี่ยซึ่งไม่นานมาเนี่ยมาสักสักปีหนึ่งสองปีแล้ว สีจิ้นผิงพอประชุม พรรคเสร็จเนี่ยก็ต้องเดินเดินลงมาทักทายกับสมาชิกทั้งหลายขณะที่เดินเนี่ยมันก็ต้องผ่านข้างหลัง จางยู่เสียจางยู่เสียรีบเก็บของเลยหันหันไปทำความเคารพสีจิ้นผิงแต่พอครั้งหลังเนี่ยนะเฉยเลยสีจิ้นผิงเดินไปเนี่ยไม่ไม่หันมาเลยเก็บไฟล์เฉยเลยมันก็แสดงท่าทีถึงว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่เอากันแล้วเนาะใช่ไหมอันนั้นก็อันหนึ่งมีคนออกมาอีกด้านหนึ่งก็คือการการรายงานผลของผู้ว่าการฮ่องกง
ครับ
ปกตินี่จะต้อง address ไปที่ที่สีจิ้นผิงแต่ครั้งหลังสุดยังไม่พูดถึงเลยนะครับ
อืม อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเป็นเป็นตัวชี้มูลนะครับว่าเอ๊ะมัน มันมีความเป็นไปได้ที่ว่าสีจิ้นผิงหมดอำนาจและข่าวลืออย่างที่บอกว่าป่วยเป็นโรคหัวใจก็เพราะว่า เอ่อหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจกันเรียบร้อยหลังจากตกลงกันแล้วเนี่ยคือซึ่งตอนนี้สีจิ้นผิงก็ก็ถูกบีบหมดนะคนที่ อยู่ฝ่ายสีจิ้นผิงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารซึ่งจะเห็นว่าผ่านมามีการโยกย้ายแต่งตั้งปลดกันไปเยอะแยะ แล้วก็ฝ่ายการเมืองหลายคนก็ถูกถูกพักถูกหายไปจากเวที นะครับคนเหล่านี้ก็ก็เป็นคนที่สนับสนุนสีทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อสีค่อนข้างจนมุมก็เลยมีการตกลงกันว่าโอเคจะยุติบทบาทโดยสงบ นะครับโดยจะประกาศลาออกว่ามีปัญหาสุขภาพ แต่ว่ารับประกันความปลอดภัย นะครับของครอบครัวของสี
ครับ
ซึ่งรวมทั้งมาดามสีด้วย อันนี้ก็เป็นเป็นที่มาที่ไปนะครับทีนี้
ครับ
เอาสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้หลายประเทศนี่ก็เริ่มกังวลนะ ว่าจะเป็นยังไงก็มาดูว่าสีจิ้นผิงนี่ครองอำนาจมากี่ปีสิบสามปีถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนปูตินได้ยี่สิบห้าปี แต่มีอายุเท่ากันอ่ะเจ็ดสิบสอง
ครับ ครับ
นี้ในกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนซึ่งซึ่งถ้าเปลี่ยนตัวจากสีจิ้นผิงเนี่ยมันก็น่าจะมี ผลกระทบอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเห็นสองสิ่งเราดูสถาบันการเงินในฮ่องกงเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอำนาจที่มัน ไม่ราบรื่นนะมีความขัดแย้งเนี่ย
ครับ
การโอนเงินออกต่างประเทศนี่จะจะยุ่งยากมากนะครับไม่ใช่ง่าย
อือฮึ อือฮึ
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
ขณะเดียวกันไปดูตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้ทำนิวไฮเนี่ยติดต่อกันสาม
อือฮึ
สามอาทิตย์เลย มันทำไมหุ้นอเมริกามันดียังไงมันถึงขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เงินดอลลาร์ก็แข็งปังเลย อันนี้ก็อนุมานได้ว่าไอ้เรื่องข้อตกลงทั้งหลายหรือการ
อืม
สิ้นอำนาจของสีเนี่ยมันมันต้องรั่วออกไปแน่นอนคือทรัมป์เนี่ยรู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาขอร้องไม่ให้ประกาศนี่เราก็มาดูว่าข้อตกลงอันนั้นเนี่ยที่เหอหลี่เฟิงไปทำน่ะแล้วก็สีจิ้นผิงไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมเซ็นด้วยก็ต้องรอคนใหม่ที่จะเซ็นเนี่ย
อืม
ข้อตกลงอันข้อแรกก็คือจะเปิดตลาดการค้าและตลาดการลงทุนระหว่างสองประเทศคือหมายความว่าอเมริกาก็ไปลงทุนได้โดยเสรีจีนจะมาลงทุนก็ได้นะครับอันนี้ก็ดูมันก็แฟร์ดีแต่ว่าจริงจีนเขาปิดนะอเมริกาไม่ค่อยได้ปิดใช่ไหมเพราะงั้น
ครับ อืม อือฮึ
จีนก็ก็เสียเสียประโยชน์หน่อยสองเปิดกว้าง ระบบการสื่อสารแบบโซเชียลมีเดียซึ่งปกติจีนคุมมากเรื่องนี้ใช่ไหมเออเพราะงั้นไอ้การเปิดกว้างตรงนี้มันก็มีผลนะ
เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่กว่าเรื่องลงทุนอีกอะครับ
มันมี เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่กว่าลงทุนอีกครับ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือดราฟของข้อตกลงนะ แล้วก็ถ้าซึ่งสีไม่เห็นด้วยไงทีนี้ทีนี้ชุดใหม่เนี่ยถ้าไม่มีการแก้ไขโดยโดยคนที่ขึ้นมาแทนหรือว่าโปลิตบูโรชุดใหม่เนี่ย ก็ก็จะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวอันที่สามคือ การเปิดกว้างทางเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งอันนี้อเมริกา ซึ่งซึ่งปกติบล็อกจีนแต่ว่า มันไปผูกอะไรผูกกับเรื่องการที่จะไม่ต้องไม่บล็อกเรื่องแร่หายาก rare earth
ครับ
ซึ่งซึ่งจีนเคยใช้บล็อกอยู่ ให้เปิดนะห้ามห้ามปิดแล้วประการที่สี่เนี่ยสหรัฐจะลดภาษีศุลกากรให้จีนจาก
ครับ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับนี่คือข้อตกลงซึ่งยังไม่เป็นการประกาศแต่ทรัมป์เนี่ย แพลมๆมาแล้วในโซเชียลมีเดียของเขาว่าเขาจะเปิด Open China เขาจะเปิดจีน
อืม จริง
ซึ่งตรงเนี้ยมันเกิดการกระทบกระเทือนทางการเมืองแน่นอนแหละครับ
อือฮึ ฟังอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่า มันก็ถ้าอาจารย์รู้ ทุกคนอาจก็จะพอรู้ในในประเทศจีนเนาะ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมากับเพื่อนผมที่เขาพูดให้ฟังแล้วจางโหย่วเสียงนะฮะจางโหย่วเสียงนี่เป็นเป็นเขาเรียกว่าทางทหารเนาะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทางทหาร แล้วถ้าดูระบบการปกครองของจีนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ คือตอนเนี้ยถ้าเราเราย้อนรอยไปในอดีตที่ว่าเป็นเกี่ยวกับการยึดอำนาจในประเทศจีนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เคยมีมันเคยมีฮะ เคยมีสมัยที่เหมาเจ๋อตุงนะฮะเสียชีวิต การที่เติ้งเสี่ยวผิงจะยึดอำนาจเหมาเจ๋อตุงมาอยู่ในมือได้เนี่ย คือหัวหน้าทหารน่ะจะต้องเป็นลูกน้องเขาอ่ะอืมพอดีตอนนั้นโจเอไหลเนี่ยเป็นเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆโจเอไหลจริงๆแล้วเป็นเป็นผู้คุมอำนาจทั้งหมดเลย โจเอไหลก่อนเสียนะได้สั่งเสียไว้ให้กับ ผู้นำทหารที่เป็นลูกน้องเขาอีกทีเนี่ยคุณต้องฟังเติ้งเสี่ยวผิงเท่านั้นอืม
อืม
เมื่อเหมาเจ๋อตุงไม่มีอำนาจนะครับเหมาเจ๋อตุงฟั่นเฟือนไปแล้วครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเติ้งเสี่ยวผิงก็เลยมีอำนาจเพราะโจเอไหลได้มอบอำนาจไว้ก่อนตาย
อืม
นะฮะว่า
อืมอืม
ผู้นำทหารทั้งหมดต้องฟังเติ้งเสี่ยวผิงเท่านั้นเติ้งเสี่ยวผิงก็ไม่ได้คุมอำนาจนะครับไม่ได้มีอำนาจทางทหาร ก็จะเห็นว่าการที่จะจะทำการยึดประเทศจีนได้มีอย่างเดียวนั้นเองผู้นำทางทหารซึ่งไม่ใช่มีคนเดียวครับมันมีหลายคนแล้วมันมีเยอะมันมีการกระจายอำนาจถ้าไม่พร้อมใจกันทำนะทำไม่ได้ผมก็เลยว่าจางโหย่วเสียงนี่เพื่อนผมพูดให้ฟังว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะโอ้ยมีข่าวในประเทศจีนนะว่าสีจิ้นผิงจะไม่รอดแล้วนะอ่า โอ้ยเป็นไม่ได้เหรอเขาก็เล่าให้ฟังคล้ายๆคล้ายอาจารย์นั่นแหละ คือคนจีนก็รู้ครับ
คือจางอยู่เสียเนี่ยท่านเติบโตในกองทัพอ่ะเพราะงั้นท่านก็
อืม
รู้จักหมดอะทหารผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
แล้วตอนมามาสนับสนุนสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงก็ให้อำนาจในการโยกย้ายแต่งตั้งสีเองเนี่ยเคยพยายามตั้งเออเขาเรียกผู้บัญชาการการรบเป็นภาคขึ้นมาคุมทัพภาคอีกที
อืม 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 อืม
ผู้บัญชาการการรบเนี่ยมันคุมทั้งบกเรืออากาศแล้วก็และขีปนาวุธ
อืม อืม
ปรากฏว่าไม่มีผลบังคับบัญชาไม่ได้ไม่มีอำนาจเป็น
อืม
rubber stamp สุดท้ายเนี่ยจางอยู่เสียเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่กลับไปอย่างเดิมมีแม่ทัพภาคมีส่วนแล้วก็ตั้งคนของตัวเข้าไปซึ่งซึ่ง
อืม อืมอืม อืม
สีจิ้นผิงเองกว่าจะรู้ตัวก็ก็ลำบากส่วนสีจิ้นผิงเนี่ยไม่เคยคลุกคลีกับกองทัพไงก็อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงอย่างเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยก็เพราะท่านโจวหลายท่านมอบและอย่าลืมว่าทหารพวกรุ่นพวกนั้นน่ะมันก็ยังเป็นคล้ายๆเหมือนลูกรุ่นลูกรุ่นหลานของท่านสมัยปฏิวัติยังมีกองกำลังนั้นอยู่แล้วเอ่อแล้วเติ้งเสี่ยวผิงก็มาเป็นกรรมาธิการการทหารด้วยเพื่อจะคุมเรื่องกองทัพไว้ด้วยครับ
ครับ อืม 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 ครับ อืม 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 ในภายหลังครับ ในหลังจากได้อำนาจแล้ว จากการกำจัดแก๊ง สี่ คนแล้ว แล้วก็ขึ้นมาครองอำนาจถึง แล้วเขาอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับ เติ้งเสี่ยวผิงไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับ
ไม่เป็นไม่เป็น
เติ้งเสี่ยวผิง เป็น มีตำแหน่งเดียวนะครับ คือประธาน ประธานกรรมาธิการทหาร
กรรมาธิการทหารเท่านั้นถูก
ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้สีจิ้นผิงก็เป็น
สีจิ้นผิงเป็นสามตำแหน่งเลย
นะครับ เออใช่ๆ
เป็นทั้งประธานาธิบดีเป็นทั้งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และก็เป็นทั้งกรรมาธิการทหารซึ่งไม่มีใครมีอย่างนี้นะที่มีตำแหน่งอย่างเงี้ย
ครับ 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 อาเป็นคนแรกครับเอ่อ
ไม่มี ผม
อันเอ่อ <chuckles>
เป็นคนแรกปกติเขาจะกระจาย
ก็คือข่าวที่ฟังมาเนี่ยมันก็คล้าย ๆ กัน แต่ว่าตอนนี้ผม ผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นไปได้สูงนะครับ
อืม
ที่ ที่อาจารย์พูดนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อบางข้อที่เราไม่รู้ไง
อืม
ก็คือไม่รู้หมายความว่า เราวิเคราะห์ในเรื่องหวนเจียเป่ากับ เอ่อ หูจินเทาเนี่ย เขาเป็น เขาเรียกว่า บัดดี กันอะ คือหวนเจียเป่าเนี่ยเป็น เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่หูจินเทาเป็นประธานาธิบดีเนาะ ฉะนั้นความสนิทสนมเนี่ยมันมีเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่
แล้วเขาก็ผ่าน เอ่อ ร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนาะ ฉะนั้นความเชื่อถือก็เหมือนโจ โจวเอินไหล โจวเอินไหลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เหมาเจ๋อตุงเป็นประธานาธิบดีนะครับ แต่อำนาจจริง ๆ แล้วนายกรัฐมนตรีนี้ก็มีนะครับ มีครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าสีจิ้นผิงได้มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนให้หลี่เฉียงเนี่ยมีอำนาจน้อย
อืม
ฉะนั้นหลี่เค่อเฉียงมีอำนาจครึ่งหนึ่งนะครับของประเทศจีนนะครับ แล้วหลี่เค่อ เค่อเฉียงเสียชีวิตไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีอำนาจนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะหลี่เค่อเฉียงอะ เป็นตัวค้านเลยล่ะ ค้านทุกอย่างเลยล่ะ
ใช่
แล้วเขา สองคนนี้ขัดแย้งกันเยอะนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
คือหลี่เค่อเฉียงเนี่ยเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหูจินเทา
ครับเป็นลูกน้องครับ
แล้วก็มีได้รับการสนับสนุนอ่าเป็นลูกน้องแล้วก็ก็ได้รับการสนับสนุนจากจากกรรมการกลางของพรรคด้วยแล้วก็กรรมการบูโรเพราะงั้นเขาเขากล้าเถียงอ่ะเถียงสีจิ้นผิงซึ่งสีจิ้นผิงไม่พอใจแต่ว่าหลายสิ่งที่เขาทำเนี่ยกลายเป็นสิ่งถูกต้องเช่นสีจิ้นผิงสั่งสั่งปิดปิดเมืองล็อกดาวน์ตอนโควิด
อืม เป็นลูกน้อง <chuckles> อะฮะ ครับ ครับ ครับ
เขาไม่เห็นด้วยนะเขาค้านเลยเขาค้านเต็มที่
ครับ ครับ
แล้วตอนหลังสีจิ้นผิงก็ต้องเปิดซึ่งการปรากฏเขาถูกต้องอันที่สองเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนดำเนินโครงการที่ลดสัดส่วนของประชากรที่ต่ำกว่าเขตความยากจนเนี่ยหลี่เค่อเฉียงเป็นคนทำแผนนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ทำให้คนยากจนลดลงไปเพราะงั้นเนี่ยเขามีคุณูปการเยอะแต่ว่าสีจิ้นผิงไม่ชอบใจเพราะเขาค้านเพราะงั้นการตายของเขาเนี่ยมันมีเลสไนนะฮะซึ่งทำให้คนก็ตั้งข้อสังเกตเออสงสัยว่าไอ้สีจิ้นผิงมีส่วนว่าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นใช่มันก็เลยมีสองประเด็นที่ที่ทำให้สีจิ้นผิงถูกกล่าวหานะมากคือหนึ่งเนี่ยรู้แก่อำนาจไปจัดการกับผู้อาวุโสอย่างหูจินเทา
อะฮะ คนก็สงสัย ทุกคนก็สงสัย ว่ายน้ำอยู่หัวใจวาย อืม
เลยทำให้สมาชิกอาวุโสของพรรคเนี่ยเริ่มมองเห็นว่าสีเนี่ยจะเป็นจอมเผด็จการก็เลยไม่ไว้วางใจ
อืม อืม
นะครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการตายของหลี่เค่อเฉียงนี่แหละครับซึ่งซึ่งทำให้คนมองว่าเฮ้ยถ้าใครไม่พอใจขัดขวางเนี่ยอยู่ก็จะสังหารกันหรือไงนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือประเด็นเพราะงั้นถ้าถ้าฟังจากคุณธานีน่ะไอ้ข่าวที่ผมได้มามันก็มันก็สอดคล้องกันใช่ไหมมันก็ใกล้เคียงกัน
เอ่อ ใช่ครับสอดคล้อง ส ใกล้เคียงๆ
อ่า
คือข่าวนี้มันมีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าจะพูดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ในประเทศจีนเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับว่า มันต้องมีคนรู้สิครับ อาจารย์ยังรู้ ผมยังรู้เลย
ก็ถูกไง
<chuckles> คนในประเทศจีนต้องรู้ ต้องรู้
รู้
แต่เออ
แต่เขาไม่กล้าพูดไงโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในประเทศเขาก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ผมเองก็เคยเคยไม่แน่ใจเหมือนกันที่ถามคุณธานีว่าเออจะจะไม่พูดเรื่องนี้ก็ได้เนาะใช่ไหมเพราะว่าเกรงว่าคุณธานีค้าขายเออ
พูดได้ครับ เพราะว่า ไม่เกี่ยว ๆ คือมันเป็นเรื่องมันเป็น
ไม่เกี่ยวนะ
มัน เราอยู่ต่างประเทศอะ เราไม่ได้เป็นคนจีน
เออ
<chuckles>
<laughs>
เราก็เราก็วิเคราะห์ตามฟังสิ่งที่
โอเค
ที่ได้มาว่า ตอนเนี้ยข่าวมันเนี่ย
อ่า
มันเหมือนกับว่า เอ่อ เราไม่ยืนยันว่าเป็นความจริงนะ
อืม
ไม่ยืนยันแต่
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้ตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะชัดเจนไงอย่างที่บอกอ่ะไม่งั้นเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคุมสีอีกทำไม
ไอ้ตรงนั้นนี่ผมไม่มั่นใจว่า จริง ๆ แล้วถ้าเรา เรารู้ เราเข้าใจระบบจีนเนี่ยนะ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าอาจารย์ลองคิดดูสิว่า ถ้าเขาเป็นจอมเผด็จการ ผ จาก ไอ้ อย่างงี้จริงๆ
อืม
มันทำไมมีใครมาทำอะไรเขาได้เนาะ แล้วไอ้ทหารเนี่ยที่บอกว่าจางโหย่วเสียงเป็นเพื่อนเขาเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุผลเพียงพอ เพียงพอ หรือเขาจะเลวขนาดนี้ว่า โอ้โฮ ต้องกำจัดมึงออกไปให้ได้ ไม่งั้นประเทศชาติล่มจม มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ เออ มันเหมือนเหมาเจ๋อตุงสมัยก่อนเนี่ย
ก็ก็
ขเขาก็ไม่ได้เลวขนาดนั้นไง
คือคือ ก็แต่แต่มันมีแก๊งออฟโฟใช่ไหมที่มันเลวใช่ไหมเพราะงั้นก็ต้องกำจัด
มันเลวเพราะว่า ลูกน้องเขาที่เขามอบอำนาจไปมันเลว เหมาเจ๋อตุงอะเจตนาดี
อืม
แต่ว่าเขาฟั่นเฟือน
ก็ถูกไง
ก็คือไปฟังลูกน้องเยอะเกินไป
ใช่ ก็นางเจียงชิงอย่างนี้หวังหงเหวินอย่างนี้ใช่ไหมล่ะพวกเนี้ยที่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 แรลลี่ขึ้นมาแล้วที่สำคัญก็คือให้มีการปฏิวัติวัฒนธรรมปลุกเยาวชนขึ้นมาเล่นงานผู้อาวุโสไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นการไปสะกิดแผลเหมือนกันสำหรับผู้ที่ที่เคยร่วมรบกันมาแล้วก็ทำให้ประเทศจีนเปลี่ยนแปลงไปถึงปัจจุบันใช่ไหมโดยเฉพาะเติ้งเสี่ยวเผิงนี่ก็ต้องโอ้เรียกว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร